สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูคณิษฐานุพยัน โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วในห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันเรื่องอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ยังอยู่ในหน่วยที่ 9 เหมือนเดิมนะคะเด็กๆ เรื่องความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร กิโลเมตรและเมตรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ของเด็กๆนะคะ คือเด็กๆสามารถที่จะบอกความยาวของสิ่งต่างๆ เป็นเมตรและเซนติเมตรได้นะคะ และก็ยังสามารถที่จะบอกระยะทางเป็นกิโลเมตรและเมตรได้นะคะ มาดูเขาทำสวนกันนะคะ และตอนนี้เขากำลังวัดความยาวนะคะ วัดความยาวในส่วนของการตั้งสูงขึ้นไปเนี่ย สูงเท่าไหร่คะ 180 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ยาวนะคะ ยาวเท่าไหร่คะ 275 เซนติเมตร ใช่แล้วค่ะ ส่วนตั้งสูงเนี่ย 180 เซนติเมตรเนี่ย เราสามารถเรียกได้ว่า 1 เมตร 80 เซนติเมตรได้ด้วย เพราะว่าอะไรคะ ใช่แล้ว เพราะว่า 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตรนะคะ ส่วนยาวเนี่ย 275 เซนติเมตร เราก็จะบอกว่ายาว 2 เมตร 75 เซนติเมตรได้เหมือนกัน เพราะว่า 200 เซนติเมตรก็เท่ากับ 2 เมตร ถูกต้องเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ สังเกตดูดีๆว่า การบอกความยาวอาจจะบอกเป็นเซนติเมตรเลยก็ได้ เช่นความสูงของเราใช่ไหมคะ มีใครบอกบ้างว่าตัวเองสูง 1 เมตร 55 เซนติเมตร เราไม่นิยมใช้นะคะ เราก็นิยมบอกกันเป็นเซนติเมตร ใช่แล้วค่ะ บอกได้ทั้งหมดนะคะ ไม่มีผิด มาดูเส้นทางการเดินในรูปนี้นะคะ เป็นเส้นทางการเดินระยะทาง 2 กิโลเมตรนะคะ มีจุดเริ่มต้น จุดพัก แล้วก็จุดสิ้นสุดนะคะ ระยะทางเมื่อเริ่มจากจุดเริ่มต้นแล้ว จะมีป้ายบอกทุกๆ 100 เมตร ใช่แล้วค่ะ 100 เมตรนะคะ 200 เมตร ไปจนถึงจุดพักคอย และมาจบที่จุดสิ้นสุดคือ 2,000 เมตรนะคะ และความรู้ของเราที่จะได้รับในวันนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าระยะทาง 1,000 เมตรนะคะ ก็ที่เราเรียกว่า 1 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ โดยมีสัญลักษณ์ย่อของเมตรก็คือมจุดนะคะ ส่วนกิโลเมตรก็ใช้กมจุด ง่ายๆ ใช่ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ย ง่ายนิดเดียวนะคะ โอเค ลองมาดูซิ ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าต้นกล้าเนี่ยออกเดินจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดเป็นระยะทาง 2,000 เมตร ก็เท่ากับว่าต้นกล้าเดินไปกี่กิโลเมตรคะ ใช่แล้วค่ะ 2 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปแล้วถ้าขุนเดินบ้างล่ะ ขุนนี่จะมีรูปร่างอวบนิดนึงใช่ไหมคะลูก เขาก็จะต้องเป็นยังไงคะใช่แล้ว เขาก็ต้องแวะพักที่ระยะทางเท่าไหร่คะ 1,200 เมตร หรือ 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตรใช่ไหมคะ ก็เป็นหรือ 1 กิโลเมตรกับ 200 เมตร ใช่แล้วค่ะ มาดู อันนี้ก็คือที่เด็กๆรู้จักกันก็คือ GPS ใช่ไหมคะ GPS บอกเส้นทางเป็นระยะทาง ใช่แล้วค่ะ ความรู้รอบตัวที่ครูจะนำมาเสริมให้ในวันนี้นะคะ ก็คือเส้นทางของภาคใต้ เด็กๆจะได้รู้ว่าภาคใต้มีทั้งหมดกี่จังหวัดคะ 14 จังหวัดนะคะ จุดเริ่มต้นเขาจะเริ่มที่จังหวัดชุมพร และไปสิ้นสุดแดนสยามนะคะ ที่จังหวัดยะลานะคะ หรือเขาเรียกว่าใต้สุดของแดนสยามนะคะ จากชุมพรไปยะลานะคะ ใช้ระยะทาง 608 กิโลเมตรนะคะ โดยเดินทางผ่านถนนหลวงหมายเลข 4 นะคะ ถนนเพชรเกษม เป็นเส้นหลักที่จะวิ่งลงทางภาคใต้นะคะ ไม่ว่าจะรถทัวร์ รถส่วนตัว หรือรถอะไรก็ตามจะต้องวิ่งผ่านเส้นทางนี้เช่นเดียวกันนะคะมาดูอีกหนึ่ง GPS ที่ปักหมุดไว้จากระยะทางจากจังหวัดพิษณุโลกถึงจังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นระยะทางทั้งหมด 418 กิโลเมตร วิ่งทางหลวงแผ่นดินเช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1 นะคะ หรือเรียกว่าเส้นถนนพหลโยธินนะคะ เป็นเส้นวิ่งขึ้นภาคเหนือนะคะ ตะกี้เราฟังไปแล้วว่าจังหวัดอะไรนะคะ จังหวัดยะลาใช่ไหมคะ เด็กๆเป็นใต้สุดของสยาม เชียงรายก็เหมือนกัน เชียงรายก็เป็นเหนือสุดของสยามนะคะ มาตรวจสอบความเข้าใจกัน อันนี้โต๊ะอะไรเอ่ย โต๊ะแบดมินตันใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เป็นโต๊ะปิงปองนะคะ เรามาตรวจสอบมาดูสิคะว่าความกว้างและความยาวของโต๊ะปิงปองเนี่ยเป็นกี่เมตรกับกี่เซนติเมตรนะคะ เห็นแว่นขยายหรือเปล่า เพื่อให้เด็กๆมองเห็นชัดนะคะ ความยาวของเขาก็คือ 2 เมตร 74 เซนติเมตรนะคะ ส่วนความกว้างก็คือ 1 เมตร 53 เซนติเมตรนะคะ หรือว่า จะเรียกเป็น อะไรได้อีก จะเรียกแค่หน่วยเดียวก็ได้นะคะ มาดูต่อค่ะ อันนี้เป็นสระ ว่ายน้ำเด็กๆชอบใช่ไหมคะ คุณครูก็ชอบเหมือนกันนะคะ เดินรอบสระน้ำใน1รอบ โอ้โห สระกว้างเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย แล้วก็เดินเดินเดินมา 1 กิโล มีป้ายละ 2 กิโล มีป้ายละ เขาถามว่าถ้าเดินรอบสระน้ำ1รอบ จะได้ระยะทางกี่กิโลเมตร กี่เมตร เห็นเส้นขั้นเล็กๆไว้ให้เด็กๆไหมคะ เขาแบ่งเป็นเท่าไหร่คะ แบ่งเป็นเท่าไหร่คะ 100 เมตร ใช่ไหมคะ 100 เมตร 200 เมตร ดูซิว่าเกินจาก 2 กิโลไปกี่ร้อยเมตร ถึงจะถึงจุดเริ่มต้น ก็แสดงว่าเด็กๆเดินครบรอบ1พอดีนะคะ เยี่ยมมากนะคะ เป็น 2 กิโลเมตร 500 เมตรนะคะ เพราะว่าเราเดินไปอีก 5 จุดใช่ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ง่ายไหมคะ หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้มาพร้อมคุณครูแล้วนะคะ ลองมาทำแบบฝึกหัดนะคะ บอกความยาวเป็นกิโลเมตรและเมตรนะคะ มี2อย่างนะคะ ระยะทางจากบ้านขุนไปโรงเรียน แล้วก็แก้วตาวิ่งไปกลับนะคะ เด็กๆลองหาคำตอบดูนะคะ ว่าจะตรงกันหรือเปล่า สุดท้ายนะคะ มาสรุปบทเรียนในชั่วโมงนี้ที่เราเรียนกันไป ก็คือการบอกความยาวของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นเมตร เซนติเมตร การบอกระยะทางอาจจะบอกเป็นกิโลเมตร หรือว่ากิโลเมตรและเมตรก็ได้นะคะ ย้ำย้ำย้ำ ความยาว 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตรนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ และเราศึกษาเพิ่มเติม แล้วเราจะกลับมาเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะเด็กๆ